เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม Dragon Nest นะครับแหมมากับเพื่อนผมอีกสองคนชื่ออะไรครับแนะนำตัว Assassin คนแรกบิงเกอร์ชื่ออะไรครับ เงียบเงียบเงียบ หรอ
ต่อไปอ่ะก็อ่านชื่อเอาสิ
อัดเอ้ย <laughs> ส่วนอีกคนนึงก็เบสนะครับผม พี่เบสคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนี่เป็นไงเสียงเกมมาเลย
ได้กลายเป็น Ripper แล้ว
เขาได้เป็น Ripper แล้ว เอ้ยอ๋อ skill บิงเกอร์ปะ ลง cerberus กันครับวันนี้เราจะมาลง cerberus กัน โอเคจะลง cerberus แบบธรรมดาแล้วก็โชว์แบบ Hell Mode ด้วยนะครับผมส่วนผมนั้นจะยืนดูเพื่อนบวกกัน จัดไปทุกคน
ไอเฮลโหมด
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิกลัวมันจะเก่งเพื่อน นี่ นี่
โอ้ตายคู่เลยทีเดียว
นี่ จากที่เมื่อวาน Hell Mode ตายกันละนาว รู้สึกไงบ้างครับเพื่อน
อะไรเพื่อน
เฮ้ยกูวิ่งไม่ทัน
อะไรเพื่อน
มึงวิ่งเร็วกันเหลือเกิน
โอ้ทำไมเธอติดไฟด้วยล่ะ
โอ้วิ่งช้าๆหน่อยก็ได้นะบักหำเอ้ย นี่ครับ ก็ อือหือ skill แม่งเท่ว่ะ อยากได้
อยากได้
มัน มันทำอะไรได้บ้างวะไอ้ skill แหลมๆอ่ะ
แหลมแหลมไหน
ไอ้แหลมๆที่มันพุ่งขึ้นมาเมื่อกี้
อ๋อมันประมาณแบบว่าติดพิษอะพิษความมืด
อ๋อก็ติดพิษแหละมึงพิษความมืดอะไรอะ
โจมตีแล้วก็ติดพิษเออ เอ้ยเบส
เบส
<laughs>
เบสขอตังค์หน่อย
อะไร
ขอตังค์หน่อย ทุกคนผมบัฟให้ อืม
ไม่โดนเลย
โดน เห็นบัฟที่เป็นรูปกระป๋องอยู่ปะล่ะ
เบสไปตีตัวใหญ่เลยเบสไปฆ่ามันเบส
เบสเออตีตัวใหญ่เพื่อน ต้องจัดแล้วจุดๆนี่
ขึ้นมาได้ ขึ้นไม่ได้วะ
ยังหาตัวใหญ่ไม่เจอ
ตัวใหญ่ไม่ลงอ่ะ
ตัวใหญ่ไม่ลงมันต้องเคลียร์มอนให้หมดก่อน เนี่ยเหลือกูเนี่ยยังเคลียร์ไม่หมดเลย
เออเลยมันมันเออ
อืมเป็นไงทุบทุบทุบซิ ตัวใหญ่ลงมาแล้วน่ะ
ไอ้ตัวใหญ่
อือหือโหดจัดประหยัดจริงสิงขนองนา
อ้าวเพื่อใช้ชีวิตของทำไมวะเนี่ย แต่คน
ไปเพื่อน
เดี๋ยวสิเพื่อน
โอ้โหมีเสียงนกร้องด้วยตอนนี้บ้านผมเองไม่ใช่บ้านใครเลย อยู่ในป่าดงพงไพรเออบิงเกอร์ นั่นแหละ นั่นแหละนั่งนั่งสมาธิทำดีมากมีอยู่น้อยจังวะ
กูเพิ่มแค่นี้อ่ะ
เฮ้ยมันต้องรอเป็น Light Fury เว้ยถึงจะฮิวเยอะกว่านี้
ไม่เอาไม่เป็น
และอีกสายหนึ่ง
อาจจะเป็นอบีดเหรอ
เออ
สุดยอด มันอยู่ไหนกันเนี่ยมันอยู่ร้านเกมกันเหรอ
ป้า
ใช่
อืม เซนิเซอร์เล้ามาในหูเลยเล่น พี บี เนี่ย โอเคเอ้าหุ่นหาย อาเฟโด โอเคครับก็ cerberus ถือว่าลงกับเพื่อนก็ไม่มีอะไรยากเพื่อนผมเวลเยอะกันแล้วแหละ ถ้าผมลงคนเดียวก็น่าจะตายชิบหายวายวอดหมด น่าจะตายตั้งแต่ดันแรกตีไม่เข้าดู ยากมาก แล้วของยังไม่ถึง
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ของกูยังไม่ถึงไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน ส่วนแมติคอร์อโปไคลิปนี่จะตามมาทีหลังนะครับผม นี่ก็เป็นดัน เฮ้ยมึงขัดกูจังวะ
ใจ <laughs> ทำไมอ่ะ
กวนตีนกวนตีนอีก
ผิดเหรอ
ผิดดิกูพูดอยู่อะ เฮ้ยมึงวิ่งช้ากันมาเบส โห
แตกแล้ว
ดูดิ ไม่ทันหรอกกูอะ รู้จักก็
โอ้
ลูกศิษย์ยูเซนโบอะ
เออ รู้สึกอยู่เป็นโบ
ไหวอะเนี่ยตีคนละตัวเลย
โอ้ยไหวอยู่แล้ว
ส่วนกูยืนดู
เออตามสบาย
สบาย
ตามสบาย
อืม
เฮ้ยแต่ว่ามึงมาช่วยกูหน่อยก็ดีนะ
ช่วยทำไมอะไหนบอกไหว เป็นไงโดนซัดปิวซัดปิว เห็นนะ ยืนดูเพื่อนตายเดี๋ยวผมเรื่องถนัด
เฮ้ยตัวนู้นจะตายยังเฮ้ย
ยังเลย
ยังอ่ะ
โอ้ยเป็นไงแม่งท่าสวย
นี่ไงเบสไปเลยเบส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 
เบสไปเลย เออ เอาเว้ย เฮ้ยอันติของ ดาร์กเอ้ยอบีวอลเกอร์เป็นไงวะ
ยังยังไอ้นี่ยังไม่ได้
สี่สิบแล้วไม่ใช่ไง
ตอนนั้น ตอนนั้นยังอัพ เอช พี ไม่ไม่นี่ไง เอช พี มันยังไม่ถึง
นี่ไง
นะ
มึงไปอัพ skill มั่วไง
เอออัพมั่ว
ไม่ได้อัพมั่ว
มึงอัพมั่ว <laughs> ไม่งั้นสี่สิบมึงก็อัพ ulti ได้ละ
ก็เอา skill ที่ใช้อะทำไมอะ
อ่ะก็นั่นแหละเขาเรียกอัพมั่วไง
ก็ไปบอกอะ
กดข้ามเอ้ยโอ้โหลืมดูไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูเฮลโหมด จะไปเพื่อน
ไม่โดนดิ
เดี๋ยวเราปูปูพื้นให้เป็นไงมึงดูเบสสับอือหือ โหดจัดประหยัดจริง อือหือโนเนียมากตอนนี้อือหือ
ออกมา เออ
จบแล้วจบแล้วเฮ้ยใจเย็นนะ อือหือปลาเอาเอาเอาจัดเอาใส่ทุกอย่างเอาภาพแบบนัวเนียเว้ยดูไม่รู้เรื่องเฮ้ยกูไม่ได้ใช้ skill damage กูเลยอ่ะโอ้โห
ตูม
อู้อ้าว
กลายเป็นโจ๊กเกอร์คัน
นี่คืออะไรเนี่ย
ขี่ม้า
นี่ นี่คืออะไรเนี่ย
นี่ไงวงน้ำเมือก น้ำวูน้ำวู
เลือดนี่ไม่ค่อยลดเลยอ่ะ
โหแบบไม่ไม่อยากจะบอก
กูเอ็ดเอ็ดแน่
มีกูอยู่เนี่ย โอ้ย
แหละ
มีกูอยู่เนี่ยชนะเลยนะ
แหละ
แน่นอน
แหละ
มึงเป็นอะไร เฮ้ยโอ้โหแลนเซียหอกว่ะเอ้ยหมวก ตืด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 
อะไรดิ
เฮ้ยมีเพจด้วย resistance page เก็บสิลูก เก็บสิลูกโอ้โหใครหมุนได้เก้าเก้าวะมึงเอาไปเลย
ฮะหมุนอะไรได้เก้าเก้า
หมุนลูกเต๋าได้เก้าเก้ามึงอ่านดิ เก้าเก้าสูงสุดเต็มร้อยโอเคครับของที่ drop มาจากดันนี้ก็จะมีเป็นส่วนผสมสร้างเซต cerberus นะครับผม นี่เลยมีกระดูกกับหาง ส่วน Hell Mode จะเป็นไงก็ ไป
เฮ้ยเบสมึงเลิกเล่นได้ไหมเบส
ลง Hell Mode ต่อเพื่อน
เออไว้เหรอ
อยากไปตายอ่ะเพื่อน
ไหวดิ เดี๋ยวกูยืนดูด้านหลังไงอย่าไปกลัวจัดไป Hell Mode
โอ้ก็ มึงก็ยืนดูมึงก็ยืนอยู่ด้านหลังมึงใช่
เอากูเวลกูน้อย
ก็ไม่น่า
เฮ้ยเดี๋ยวก็ขึ้นได้ก็ไอ้สัส
แล้วมีบิงเกอร์คอยฮิวอยู่
เออมีบิงเกอร์ยืน heal อยู่แต่บิงเกอร์แม่งเล่นเป็นไอ้นี่ไงตัว
เออ
damage ไงแม่งไม่เล่น support
เห็นไหมล่ะ
โอเคครับผมจบแล้วแม่ง Hell Mode จริงวะเนี่ยโซ noob มาก อืมตรงนู้นต่อเพื่อน
เออลืม
เฮ้ย เฮ้ยใครเป็นไร
<laughs>
โอ้
ใครใครมาก็ไม่รู้เพื่อน
ยัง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 อยู่ดีมีเฮง
เอ้ยอย่ารีบดิ
เนี่ยมึงดูดิกูเนี่ยเป็นแม่ทัพนะเว้ยมีธงด้วย
เอ้ยอย่ารีบ
อืม สวยงาม
เบสรู้ไปเลยเบส
เบสกูปูพื้นให้เบส อ้าวไม่ทันระเบิดอีกแล้ว
ทำไมเหมือนเจ็บหนักสุดวะ
นูบไง
เออได้ได้ได้
<laughs> เฮ้ยโอ้โห วิ่งเร็วกันไปแล้วนะ
<laughs> มันก็แค่ skill ไม่สนใจเลย
ดูดินี่แบบจัดเลย จุดนี้ เรายืนดูหน้าประตูเพื่อน ยืนห่างๆอย่างห่วงๆ อืมเก็บ bubble รอด้วย อืม สุดยอด เอ้ย กูเสกอะไรวะเนี่ย เอ้า เสกผิด ไม่เป็นไร
โอ้ยทำไมกูต้องแข่งทุกที่เลยกูไม่เข้าใจ
โอเค
อู้แข่งอีกแล้วไอ้บ้าเออ
แข็งมีอารมณ์ไหมเนี่ย มีอารมณ์ใช่ไหมเนี่ยฮะ
แข่งเอาแข่งเอาอะไรบ้า
นี่ไง อารมณ์ เอ้ย ไม่เล่นตัวใหญ่ เออ สุดยอด จบแล้ว เอ้ยเนี่ยกูอุตส่าห์แบบซัมมอนของมาให้กินนะเนี่ยไม่กินกันใช่ไหมเนี่ย กูจะได้กินคนเดียว ไม่ทันแล้ว กูกินคนเดียวแล้ว ช้า ไปเพื่อน จำเมื่อวานได้ป่ะเบส
อะไรอะ
สองตัว
จำได้แต่หมาวินวอล์กอะ
เออ หมาวินวอล์กอะแม่งกวนตีนมาก เอ้า เอ้า ยัง ยังอีก ยังอีก ยังนั่งอีก กูกระโดดเลย ยังอีก เออ
ตามสบาย
ตามไปเลยเพื่อน เราไม่ยุ่ง เอ้า เร็วสิ เอ้า แล้วหุ่นกูอยู่ไหนอะ มานี่
โอ้ทำไมมันต้องชอบมาแย่งทางกูเนี่ย
อ้าว พูดเลย ไม่ได้หรอก เฮ้ย ต่อย ต่อย เฮ้ย โอ้โห เร็วหน่อยสิ ดูดิกูเนี่ย
รีบบอกมึงรีบมึงรีบช่วยพวกกูมา
โหดแค่ไหน เลือดไม่ลดเลยนะ อืม
ใครเลือดไม่ลด
ผมนี่ไง เลือดลดแล้ว
เออเลือดไม่ลดเลยเลือดลดอยู่คนเดียวเนี่ย
เห็นแล้วล่ะ
ไม่ลดเลย
ไม่ไรเพื่อน เราจะดูเพื่อนๆตีกันนะครับ อืม เราจะให้กำลังใจเพื่อนๆ ช่วยตี อ่ะ ช่วยตี อ่ะ มีน้ำเมือกนิดนึง ไม่โดนด้วย อ๋อหอ โดนตีกลางอากาศ มันก็เอาเว้ย อืม
มันเริ่มเยอะแล้ว
เยอะ เออ แม่งเยอะจริง เอาดิเพื่อน โอ้ กดแบบกด skill มั่วเลยตอนเนี้ย จบแล้ว แน่ โอ้โห สบายสบาย โอเค อันเนี้ยนั่งฮิว ทำดี
โอเคฮิวเต็มแล้วไป
อะไรนะ
มาฮิวเต็มแล้ว ฮิวกูเต็มแล ไปสอง
พูดอะไรวะ
ตุ้ม
เอาสอง เลือดกูเต็มแล้ว
เราก็ไปดิเออรออะไรกัน อืมเป็นไง เดี๋ยวกูวิ่งแซงรับประกัน อืมเป็นไงโอ้โหพูดเลย อัพ skill วิ่งมา เจงอ้าวใครมาช้าอีกเนี่ย เฮ้ยโอ้โหนี่มันโซนอะไรวะเนี่ย อ๋อสองตัว
มึงเมาเหรอ
เปล่าไม่ได้เมาแค่พูดไม่ถูกแค่นั้นแหละ
ย่อ
แล้วมึงเมาเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่เดี๋ยวมึงรีบเดี๋ยวมึงรีบเดี๋ยวมึงรีบเดี๋ยว หรือแม่งห้าวิ
เหลือสองหลอดไม่ใช่เหรอ
ไอ้ยี่โอ้ยทันว่ะไอ้สัตว์ skill ติดขี้
อุ้ยสองเอ
ไม่นี้มันเหลือสองหลอดเลยสัส
ยี่ skill โคตรแรงเลยริปเปอร์เอาเอาเรื่อง ไปครับ
เออเดี๋ยวกูเป็น support ให้มึงเองก็ได้
อ้าวจะเล่น Light Fury เหรอขอบคุณครับ
เออไอ้สัตว์เอ้ย
คีโมคีโมเดี๋ยวกูเห็นสี่สิบห้ามึงก็เปลี่ยนเป็นอบีร็อกเกอร์อ่ะ
โอ้ยไม่มีทางไม่มีอะไร
อืมเขย่าเขย่าขวดก่อนบาร์เทนเดอร์เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกัน นี่ครับน้องหมาสามหัว เฮ้ย
มันไม่ใช่น้องหมา
น้องกูเองอะไม่อยากจะพูด
น้องมึงหน้าตาอย่างงี้เหรอหน้าตามึงน้องหน้าหน้าตาน้องมึงน่าเกลียดมากเลยด้วย
เออกูเลี้ยงมาไม่อยากจะบอก
แล้วบอกน้องมึง
อ้าวทำไมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหกูนี่สร้างกำแพงแล้ววิ่งหนีเลยเนี่ย นี่ครับเราก็จะไปดูเพื่อนๆเรา
นี่มัน Hell Mode จริงวะเนี่ย
แหมเมื่อวานกูเห็นตายอยู่เลยทำพูด
เออเบส
อืม
เริ่มไม่ใช่
เลยไม่ใช่ เฮ้ยไอ้
ไม่ใช่อยู่
ไอ้ตัวละแรงเหลือเกิน เออเพื่อนๆครับ รู้สึกไงมั่งเฮ้ยเออเออโอ้โหทำดีมากนั่งฮิวให้เบสคนเดียวพอ อ้าวเกิดอะไรขึ้น เบสเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
ขาอ่อน
ขาอ่อน <laughs> อ่าเร็วเพื่อน เราไม่รีบนะเว้ยเพื่อน โอ้โหตอนนี้อือหือบู๊กันมันมาก เฮ้ยโอ้โหหมาอะไรด้านหลัง
โอ้แม่สาวน้อย
โอ้แม่สาวน้อยข้านี่หิวเหลือเกิน เฮ้ยมันจะเห่าแล้วเกือบแล้
นี่มัน Hell Mode จริงวะเนี่ยโอ้โห
ว เฮ้ยมึงเวลห้าสิบแล้วไอ้บังหำ ไม่อยากขี่หมาเอ้ยกูขี่หมาได้แล้ว
ว้ายมาหายแล้ว
หมาหาย เป็นไง
อุ้ยสี่สิบเอ็ดแล้ว
แม้ว่าจะกลับตาก็อะไรวะอ่านไม่ทันไหนไหนไหนมึงอัพอันติดิอยากเห็นว่า ตึน เป็นไงแม่งกูไม่ได้กล่องทองอยู่โอ้ยโอ้โหเพจ skill อ่ะขอได้ปะครับ
ฮะไอ้บอก
เออ ตัวกูต้องการเพจ skill อ่ะ
กูก็ไม่มีเพจ skill เหมือนกัน
มันเป็นเพจไอซ์บอลไงตัวกูมันใส่ไฟน้ำแข็งด้วย เก็บสิเก็บของ
เออเดี๋ยวกูให้มึงเองอะเออ
ไม่ทำไมกูไม่ได้วะกูไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โหตาเตือนไตมาก
มึงไม่มีประโยชน์ไงมันเลยไม่ให้มึง
ได้เลยพูดอย่างนี้มึงเจอกูอีกที รอกูก่อน
เออกูเอาก่อน เอาอะไรดี
ไหนไหนไหนโชว์อันติดิ
เดี๋ยวดิอัพอยู่มึงไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นกูอยู่ข้างมึงที่ไหนอะ เนี่ยแล้วมึงมาอันติตอนบอสตายเนี่ย
ยังอัพไม่ได้อ่ะ
เพื่อนตีไปแล้วไงตอนบอสอะ
อัพไม่ได้
ไอพีขาดอันหนึ่ง
นี่ไง
ตีตีไปได้สามหลอดแล้วมันก็หมด
นี่ไง เเราเน้นไปที่อิน อินอิน อินตอนนี้กูใส่อะไรอยู่วะ เอ่ออิน
ยี่สิบไหม
อินเหรอ นี่ดีกว่า X โอเคครับสำหรับ Cerberus ก็ไม่มีอะไรมากครับเนื่องจากผมมากับเพื่อนโอเคส่วนเซตไอของที่ได้มาครับเอาไปสร้างเซต Cerberus ก็ไปเลยไปสร้างเซตกัน
เอาของไหม
ฮะ
เอาของไหม
เอาของอะไรไม่เอา
ไอ้บอกไง
ฮะไอบอลไม่เอาเพจกาก
โอเคไม่เอา
กูพูดเล่นเพื่อน <laughs> ไม่เอาไม่เอา เราไม่ใช้หรอกเพจ skill เอ่อก็ไปที่นี่เลย Blacksmith Merlin แล้วก็สร้างเหมือนมินทอร์ครับ กดที่ Blacksmith แล้วก็สร้าง item นี่เลยแล้วก็ Cerberus set นี่ครับพวกเซตต่างๆก็เอ้ยพวก เขาเรียกอะไรนะอุปกรณ์การใส่เขาเรียกอะไรอะ เสื้อผ้าจะใช้เป็นหางของหมานะครับส่วนอาวุธนั้นก็ใช้เป็นกระดูกห้าอัน โอเคก็สร้างมา สร้างอันนี้มาใส่ก่อน <laughs> ไม่มีของแล้วอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด
เอา
Subscribe นะครับผมมีอะไรค้างใจก็ ก็ ก็ก็ก็อะไรดีวะ ก็เม้นถามใต้คลิปได้นะครับแค่ เฮ้ยเฮ้ยมึงอะไรอีกวะมึงจะจบคลิปมึงจะขัดกูอีก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไม่
ไม่คู่